ที่ Treetop Adventure หัวหินแล้วนะคะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวจะพาพี่เจไดอ่ะมาเล่นกิจกรรม ที่นี่เป็นไงบรรยากาศดีได้ยินเสียงแบบจิ้งหรีดร้องไหมพี่
ใช่นะครับเมื่อกี้เพิ่งเกาะคอ
เออคือธรรมชาติมากแล้วก็
ธรรมชาติจริงๆ
ที่นี่เขาก็รักษาความสะอาดดีด้วยนะคะ อย่างหมวกกันน็อกอุปกรณ์อย่างเงี้ยเขาก็ฆ่าเชื้อทุกครั้ง
อืม ใช่วันนี้เราพร้อมจะลุยทุกฐาน
ใช่ค่ะก็
แน่ใจ
ถ้าอันที่มันกระโดดเหมือนโดดตึกอะพี่แม่เล่นได้ไหมกลัว ให้พี่จะได้
ไม่ได้เราสัญญาคุณผู้ชมแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใส่ให้เต็มให้หมดเลยนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยเพราะว่าโปรดิวเซอร์เราก็บอกว่าอยากได้ภาพใช่ไหมทุกอย่างนี่มันขึ้นอยู่กับเราคนเดียวเลยนะ
ก็เดี๋ยวก่อนจะไปเล่นนะคะ ก็คุยกับพี่แฮมที่เป็น staff ของที่นี่สักหน่อยกันก่อนดีกว่า
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัส
โอ๊ยตก
ับ
ดีครับ สวัสดีครับ
เชิญครับผมเชิญครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Treetop Adventure Park หัวหินนะครับ ที่นี่จะมี
ครับ
ยี่สิบห้า ฐานนะครับ ที่มาพร้อมความปลอดภัยระดับยุโรปนะครับ
โอ
อืมเพราะนั้นมั่นใจได้การโดดหอของน้องจะไม่เป็นอะไร
้ แม่อยากจะให้โดดจริงๆสินะ
ใช่ครับ
ก็พี่แฮมค่ะ ก็รู้มาว่าที่เนี่ยมี zipline เนาะแล้วมีอย่างอื่นให้เล่นด้วยอีกไหมคะ
ของเราจะเป็น Adventure ครับ จะมีทั้ง zipline มีทั้งเดินนะครับ ที่นี่จะมีความท้าทายทั้งหมดที่ลูกค้าอยากได้นะครับ
อ
รวมเรารวม Adventure ใหญ่ๆ
ื ม
ไว้ที่นี่ที่เดียวนะครับ
ก็คือมีหลายฐานเลย
ใช่ครับ
แล้วเวลาเล่นคือจะมีแบบว่าพี่ๆตามเราไปทุกฐานหรือเปล่าคะ
ก็จะมีผมไปกับพวกคุณด้วยครับ
อ๋อ
แสดงว่า คอยดูแลความปลอดภัยให้ได้
ใช่ครับ
ได้ค่ะอยากเล่นแล้ว
อยากเล่นแล้วเราต้องทำยังไงบ้างที่อุปกรณ์อุปกรณ์
ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องเซ็นชื่อในใบประกันก่อนนะครับ เพื่อมีประกันให้ลูกค้าก่อนที่จะเล่นนะครับ
อ๋อครับผมอุ่นใจ
แล้วก็ ใส่ถุงมือเตรียมตัวได้เลยครับ
มันทั้งหมดประมาณกี่ฐานนะพี่
ทั้งหมด ยี่สิบห้า ฐานครับ
ยี่สิบห้าฐานใช้เวลาทั้งหมดประมาณ
โดยเฉลี่ยประมาณ สอง ชั่วโมงครับผม
สองชั่วโมง
ใช่ครับ
อืม
อ่ะไปดูอุปกรณ์
ได้ไปดูอุปกรณ์กัน
โอเค
ใช่ครับ
ก็นี่นะคะอยู่กับพี่แฮมเดี๋ยวให้พี่แฮมสอนการใช้อุปกรณ์เนาะไปกันเลยค่ะ
ครับผม ครับผม โอเค เริ่มจากอุปกรณ์ที่เรามีนะครับ เราจะมีอยู่ สองชิ้นเหมือนกันนะครับ
ครับ
แบบนี้นะครับ
ค่ะ
อยู่ อยู่ที่ไหล่ครับ
อ๋อคืออยู่ที่ไหล่โอเค
ที่ไหล่นะฮะ
อ๋อโอเค
อ่า
ชิ้นแรกตัวนี้นะครับ เรียก เรียกว่า carabiner นะครับ เดี๋ยวรบกวนพี่เจไดมองด้านนี้นะครับ
ครับ
ตรงนี้นะครับ
โอเค
จะสังเกตเห็นว่าเราจะเห็นตัวเกมนะครับ อยู่ไกลจากเราสักนิดนึง
ครับ ครับ
ไกลมาก
เราไม่สามารถเอื้อมไปจับได้ใช่ไหม
อ่า
เพราะฉะนั้นเราต้องทำไงครับ
กระโดด
ถูกต้อง
จริงปะครับเนี่ยผมพูดเล่นนะเนี่ย
โอเค เล็งให้แม่นนะพี่อ่าพร้อมนะพี่
จริงเหรอ
หนึ่ง สอง อันนี้ผมพูดเล่น
นี่ไงนี่ไง
หูพี่เกือบกระโดดแล้วนะพี่เจไดเตรียมท่ากระโดดแล้วนะ
ไม่พี่ยิงใหญ่ปั๊บแล้วพี่ก็ต่อไปมันต้นไม้ต้นนู้น
โอเคโอเคเอาหนูนะ
โอเค
เออพี่เป็นสไปเดอร์แมนพี่เป็นสไปเดอร์แมน
หนึ่งมือที่อยู่ตรงข้างศีรษะนะครับ จับด้านบนแบบนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งมือจับสามเส้นอย่างนี้
โอเค
ค่ะ
อันนี้ข้อห้ามนะครับ ในขณะที่เล่นนะครับ ห้ามจับสลิงเด็ดขาดนะครับ
โอเคค่ะ
แค่นั้นนะครับ
ได้ครับผม
อันนี้ไปทีละหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับ
โอเคเฮ้ยได้อยู่ครับผมน่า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 จะได้อยู่
บอลสีเขียวนะครับ
โอเคครับ
พร้อมนะครับเชิญครับ
ไปครับ
อย่ากลัว ตอนนี้นะคะเกมของเราก็เริ่มแล้วค่ะ อืมอืมตอนแรกก็โอเค
ทำไมสั่นนะ
แต่พอคิดเท่านั้นนะ <laughs> อย่าดิ แต่พอแบบคิดว่ามัน ตอนแรกว่าเออมันนุ่มดี คิดว่ามันนุ่มดีมันก็จะดี พี่เจไดคนอย่างนี้หรอ โอ๊ยไม่อยากเล่นแล้ว
เนี่ยมันจะปวดร้าวตรงตรงแขนเนี่ย ล้าไปหมดแล้วครับ ในที่สุดก็มาแล้ว
พี่เจไดจะช่วยเอาไหมคะ
ไม่เป็นไรน้องน้องอยู่เฉยๆเลย
ใครเขย่าวะ
พี่เขาก็ยาวอยู่เนี่ย ตรงนี้นะครับเรามาอยู่กันประมาณครึ่งทางแล้วนะครับเหลือครึ่งทางเดี๋ยวผมก็จะส่งตัวแทนนะครับให้น้องเนี่ยได้เป็นผู้เสียสละนะครับในการผจญภัยต่อไปเขาบอกว่า Lady First
ไม่ไหวแล้ว แล้วไงอ่ะ โอเคขึ้นได้ด้วยตัวเอง
นั่นแหละ
เย้ เป็นยังไงบ้าง
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดมาก
รู้สึกปลดปล่อยมากๆเลย่
ใช
ช็อตสุดท้ายมีกรี๊ดลั่นเลยนะ
ก็สวัสดเสียวมันตกลงมาสูงๆอะเนาะ มันก็เสียวท้องใช่ป่ะพี่
และพี่เขาก็หยุดตรงกลางด้วย
เหมือนพี่เขาแกล้งให้ให้หวาดเสียวเล่นๆ
โอ้ สะใจเลยครับ
โอ้ยนี่แค้นอะไรแจมก็คือรู้สึกว่าตอนที่เล่นอ่ะมันจะมีจังหวะที่แบบท้อแท้
อืม
ไม่อยากไปต่อไม่ไหวแล้ว แต่สุดท้ายแล้วก็คือมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
อืม
คือพี่เขาสุดท้ายก็คือมาช่วยได้ทำให้มันแบบมันเป็นด่านที่ง่ายขึ้นนะคะก็ดังนั้นถ้าใครที่กลัวอยู่แจงว่ามาเล่นได้เพราะพอเล่นเสร็จคุณจะภูมิใจในตัวเองมากๆอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
งั้นขอแนะนำนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบความท้าทายอยาก adventure นะครับที่หัวหินเรานี่เองใกล้กรุงเทพนะครับ Treetop Adventure Park หัวหินยี่สิบห้าฐานนะครับ
ครับผม
โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะพี่
ครับ
ขอบคุณคร
แทมวันนี้ช่วยพวั
โอเคครับคุณครับ
บครับ
กเราเยอะมากเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่เขาเดินไปพักผ่อนก่อนหลังจากที่ลำบากกับเรามาเยอะพอสมควร
เออ ใช่